ที่ร่วมเดินทางไปประกอบพิธีอุมเราะห์นะคะในปี 2564 กว่า 100 คนค่ะได้เข้าร่วมในการพัฒนาองค์ความรู้ พร้อมเป็นเครือข่ายนะคะในการจิตอาสาฟื้นฟูเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ โดยทางด้านนายศรัทธาคชพลายุกนะคะรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะมีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความเข้าใจและพัฒนาทักษะเครือข่ายจิตอาสาในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งทางด้านรองเลขาธิการสอบต.บอกค่ะว่าผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ โดยเจ้าหน้าที่ได้มีโอกาสไปประกอบพิธีอุมเราะห์ณประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้นับถือศาสนาอิสลามมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะได้ไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตซึ่งจะสามารถเปลี่ยนแปลงตนเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นเช่นการปรับตัวในการอยู่ร่วมกันการเข้าสังคมกับกลุ่มใหญ่ได้ในการดำเนินชีวิตรวมถึงการพัฒนาจิตใจหรือจิตวิญญาณอันจะนำไปสู่ผู้ที่ทรงคุณธรรมด้วยกระบวนการของอุมเราะห์สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองครอบครัวชุมชนและสังคมได้ดังนั้นจึงขอให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเก็บเกี่ยวความรู้จากการจัดกิจกรรมค่ะนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน โดยด้านหนึ่งในผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะบอกว่ารู้สึกพึงพอใจทั้งก่อนเดินทางรวมถึงขณะดำเนินกิจกรรมและก็หลังจากการเดินทางกลับมาโดยได้เข้าร่วมนะคะเป็นแขกขององค์อัลเลาะห์ได้เยือนบ้านขององค์อัลเลาะห์และก็การทำศาสนกิจที่สมบูรณ์ได้เจอเพื่อนๆที่ร่วมโครงการที่ต่างมีความสัมพันธ์ที่ดีมีมิตรภาพที่ดีช่วยเหลือซึ่งกันและกันและก็ยังมีจิตอาสาที่ร่วมกันเสียสละได้มีโอกาสปรับเปลี่ยนตนเองในทิศทางที่ดีขึ้นซึ่งจะสามารถปรับตัวให้อยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสังคมได้อีกด้วยซึ่งสำหรับกิจกรรมสร้างเสริมความเข้าใจและพัฒนาทักษะเครือข่ายจิตอาสาในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในครั้งนี้นะคะก็จัดขึ้นระหว่าง 17 ถึง 19 พฤษภาคม 2565 ซึ่งก็มีกลุ่มเป้าหมายก็คือผู้ที่ร่วมเดินทางนะคะไปในพิธีอุมเราะห์จำนวน 112 คนค่ะซึ่งทั้งหมดนะคะบอกว่ารู้สึกพึงพอใจและได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีนะคะจากการจัดกิจกรรมดังกล่าวค่ะ